มื้อนี้จะบ่าวนํ้าจะพามาเบิ่งวิวงามๆ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆแม่นเสาพลังงานลมของโครงการมนซุนวิน ภูเขาที่สวยสดงดงามอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลี ที่เราเห็นภูเขาโล้นๆที่เพิ่นสลบเป็นพักนั่นเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าภูงัวเด้อ เส้นทางที่เราเห็นแม่นเส้นทางไปเมืองละมามแขวงเชกอง มาชมบรรยากาศ ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มๆ ฝนก็สิตกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอากาศเย็นเย็น บ่าวนํ้าก็โบกมือบายบายว่าซั้นพี่น้อง บรรยากาศดีดีอากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย มีโอกาสมาเที่ยวมาชมได้เด้อเพิ่นว่า ที่เราเห็นอยู่นี่แม่นเพิ่นกำลังขนส่งใบพัดเสากังหันลมเด้อนำไปติดตั้งของโครงการมนซุนวิน ที่เราคอยเห็นแม่นเสาพลังงานลมที่เพิ่นติดตั้งแล้ว คอยไปธรรมชาติสวยสดงดงามอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อเสาพลังงานลมที่เพิ่นติดตั้ง สูงประมาณร้อยกว่าเมตรเด้อพี่น้อง จะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดใน สปป.ลาว สำหรับพัฒนาโครงการพลังงานไฟฟ้าที่ว่าใหญ่ที่สุด มีกำลังติดตั้งหลักร้อยเมกะวัตต์พี่น้อง ທີ່ເຄີຍເຫັນແມ່ນທົ່ງນາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເຂົ້າເພິ່ນສຸກເຫຼືອງເต็มນາຢູ່ເພິ່ນວ່າ ກำลังใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเนาะ แต่สะออนข้าวนาเพิ่นพี่น้อง
อ้ายเพิ่นเก็บ ผักข่าธรรมชาติพี่น้อง เห็นไหม